สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมะปัญญาแห่งชีวิต วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวที่จะทำให้คุณเข้าใจว่า อยู่บ้านก็สามารถสร้างบุญได้อย่างยิ่งใหญ่ แม้จะไม่ออกไปทำบุญไกลๆ เพียงแค่คุณตั้งใจฟังธรรม ปฏิบัติธรรม และรักษาจิตใจให้สงบ คุณก็สามารถได้รับอานิสงส์บุญกุศลอย่างสูง และเทวดาทั้งหลายก็จะคุ้มครอง คอยนำทางชีวิตให้มีความสงบ มีความเจริญก้าวหน้า และไม่มีวันตกต่ำ ทุกเช้า ก่อนเริ่มวันใหม่ เพียงแค่คุณตั้งจิตใจให้มั่น นั่งสงบ ฟังธรรม หรืออ่านบทสวด แม้จะเพียงไม่กี่นาที สิ่งเหล่านี้จะช่วยชำระจิตใจ ทำให้ความคิดของคุณเป็นไปในทางที่ดี ปราศจากความโลภ ความโกรธ และความหลง และเมื่อเวลาผ่านไป คุณจะพบว่าการฝึกใจให้สงบและมีสมาธิเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เพราะจิตใจที่สงบ คือจิตใจที่มีความสุข คือจิตใจที่ปลอดภัยจากทุกข์ และยังสร้างบุญกุศลอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าคุณจะอยู่บ้าน ในห้องนั่งเล่น หรือแม้เพียงนั่งเงียบๆ ในมุมเล็กๆ ของบ้าน การฟังธรรม การเจริญสติ การระลึกถึงคุณงามความดี ล้วนเป็นการสร้างบุญและการสร้างบารมีที่ยิ่งใหญ่ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า บุญที่เกิดจากความตั้งใจจริง และการฝึกจิตใจให้สงบ มีอานิสงส์มากกว่าการทำบุญที่ใหญ่โตโดยไม่มีสติ ดังนั้น แม้เพียงนั่งฟังธรรมก็สามารถทำให้ชีวิตของคุณเจริญ และความทุกข์ค่อยๆ เบาบางลง คุณจะสังเกตได้ว่า เมื่อเรามีสติ มีสมาธิ เราจะมองเห็นสิ่งต่างๆ ชัดเจนขึ้น ไม่วุ่นวาย ไม่หงุดหงิด ไม่หลงไปตามอารมณ์ และเมื่อใจสงบ สิ่งดีๆ จะเข้ามาเอง โอกาสดีๆ จะปรากฏ คนรอบตัวก็จะรู้สึกถึงความสงบ ความเมตตาของเรา และสิ่งนี้คือการสร้างบุญที่แท้จริง ไม่ต้องไปไกล ไม่ต้องทำอะไรใหญ่โต เพียงจิตใจของเราบริสุทธิ์ เราก็สามารถได้รับพรจากพระรัตนตรัย เทวดาก็คุ้มครอง ดังนั้นผมขอเชิญทุกท่าน เปิดใจฟังธรรม ตั้งใจเจริญสติ ทำจิตใจให้สงบ และให้ความเมตตา ความกรุณา ความจริงใจ และความเพียรของคุณนำทางชีวิต ทำให้ทุกวันเป็นวันที่เต็มไปด้วยความสุข ความสงบ และบุญกุศล และหากคุณทำได้อย่างสม่ำเสมอ ทุกเช้า ทุกเย็น คุณจะพบว่าชีวิตคุณเปลี่ยนไปอย่างน่าอัศจรรย์ มีความสุขในทุกวัน และไม่มีวันตกต่ำ เมื่อเรานั่งสงบและฟังธรรมด้วยใจที่ตั้งมั่น เราจะเริ่มเห็นความจริงของชีวิต สิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเรา ทั้งสุขและทุกข์ ล้วนเกิดจากกฎแห่งกรรม การกระทำของเราในอดีต จะสะท้อนผลในปัจจุบัน และทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำด้วยความตั้งใจดี จะนำความสุขและความสงบมาให้ แม้เป็นเรื่องเล็กน้อย การยิ้มให้กัน การช่วยเหลือผู้อื่น หรือเพียงตั้งใจคิดดีต่อคนรอบข้าง สิ่งเหล่านี้ล้วนสร้างบุญ
คุณอาจคิดว่าอยู่บ้านเฉยๆ จะทำบุญได้อย่างไร แต่ความจริงแล้ว จิตใจเรามีพลังมากกว่าที่คิด หากเราฝึกสติ มีสมาธิ ระลึกถึงคุณธรรม เช่น ความเมตตา ความกรุณา ความอดทน และความซื่อสัตย์ สิ่งเหล่านี้จะสะสมเป็นบุญกุศล และยิ่งทำสม่ำเสมอ บุญจะเพิ่มพูนมากขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้ชีวิตของเราสงบ มีความสุข และได้รับการคุ้มครองจากสิ่งที่ดีทั้งหลาย ลองสังเกตดู เมื่อเราฟังธรรม ใจจะเย็น ความคิดฟุ้งซ่านค่อยๆ ลดลง อารมณ์ร้อนโกรธง่ายเริ่มเบาบาง และความคิดบวกจะเข้ามาแทนที่ เราจะเริ่มมีความเข้าใจในชีวิต ไม่โทษผู้อื่น ไม่ยึดติดกับความทุกข์ และเริ่มมองเห็นทางออกในปัญหาต่างๆ การฟังธรรม แม้เพียงไม่กี่นาทีต่อวัน ก็สามารถเปลี่ยนแปลงวิธีคิด และเปลี่ยนชีวิตของเราได้ และนี่คือความมหัศจรรย์ของธรรมะ เพราะมันไม่จำเป็นต้องลงทุน ไม่จำเป็นต้องออกไปทำสิ่งใหญ่ แค่ใจของเราต้องมั่น และทำทุกสิ่งด้วยความบริสุทธิ์ ทุกการกระทำก็จะเป็นบุญกุศล เมื่อเราฝึกฝนตัวเองจนชำนาญ เราจะพบว่า การมีจิตใจสงบเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีค่า ไม่ว่าภายนอกจะวุ่นวายเพียงใด ใจของเราจะไม่หวั่นไหว และสิ่งดีๆ จะค่อยๆ เข้ามา ทำให้ชีวิตเจริญขึ้น บางครั้งแค่เพียงการนั่งนิ่ง ปล่อยวางความคิดฟุ้งซ่าน และระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย เราจะรู้สึกถึงความอบอุ่น ความปลอดภัย และความสงบใจ นี่คือบุญกุศลที่เกิดจากความตั้งใจจริง ไม่ใช่เพราะสถานที่หรือเวลา แต่เกิดจากจิตใจของเรา การทำเช่นนี้เป็นประจำ จะช่วยให้เราพบความสุขแท้จริง ความสุขที่ไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก และทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยความเมตตา ความกรุณา และความสงบ ดังนั้น ขอให้ทุกท่านตั้งใจ เปิดใจฟังธรรม ฝึกจิตให้สงบ และทำความดีอย่างต่อเนื่อง แม้จะอยู่บ้าน แม้จะเพียงไม่กี่นาทีต่อวัน สิ่งเหล่านี้ล้วนสร้างบุญกุศล ทำให้ชีวิตเรามีคุณค่า เทวดาจะคุ้มครอง สิ่งไม่ดีจะค่อยๆ ห่างไกล และเมื่อเราทำได้สม่ำเสมอ เราจะพบว่า ชีวิตไม่เคยตกต่ำ มีแต่ความสุข ความสงบ และความเจริญ เรามาทบทวนกันอีกครั้ง ว่าการอยู่บ้านไม่จำเป็นต้องหมายถึงการหยุดสร้างบุญ เพราะจริงๆ แล้ว การสร้างบุญเกิดจากจิตใจของเรา ไม่ใช่สถานที่ เพียงแต่ใจเราเปิด มีความตั้งใจดี เราก็สามารถสร้างบุญกุศลได้ทุกเวลา ทุกสถานที่ ไม่ว่าเช้า กลางวัน หรือเย็น ทุกช่วงเวลาคือโอกาสในการฝึกใจ ฝึกสติ และทำความดี ลองสังเกตดู ชีวิตเรามีเรื่องราวมากมาย มีความทุกข์ มีความไม่แน่นอน หากเราไม่ฝึกจิตใจ ไม่ฝึกสติ เราจะวุ่นวาย จะเครียด และทุกข์มากขึ้น แต่หากเราใช้เวลาเพียงเล็กน้อยในแต่ละวัน ตั้งใจฟังธรรม นั่งสงบ ระลึกถึงคุณความดี เราจะเริ่มสังเกตเห็นความจริงของชีวิต ว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นแล้วดับไป ไม่มีอะไรจีรัง ทุกความทุกข์ล้วนชั่วคราว และทุกความดีที่เราทำ ล้วนคงอยู่ในใจเรา เป็นบุญกุศล
การฟังธรรมอย่างสม่ำเสมอ ทำให้เราเรียนรู้ที่จะมีเมตตา มีกรุณา มีความอดทน และไม่ยึดติดกับความโกรธ ความโลภ หรือความหลง เมื่อใจสงบ เราจะไม่ถูกสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ทำให้เดือดร้อน ไม่ถูกรบกวนด้วยคำพูดของผู้อื่น และไม่หลงไปตามอารมณ์ นี่คือความมหัศจรรย์ของการสร้างบุญด้วยใจ เพราะมันสามารถปกป้องชีวิตเราได้ ทำให้เรามีความสุขแม้ในยามที่โลกภายนอกไม่สงบ หลายครั้ง คนเราคิดว่าการสร้างบุญต้องทำสิ่งใหญ่ ต้องไปไกล ต้องมีชื่อเสียง แต่ความจริงแล้ว การเจริญสติ การฝึกใจให้สงบ การตั้งใจคิดดี พูดดี ทำดี แม้เพียงเล็กน้อย ล้วนสร้างบุญกุศลได้มาก และสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เทวดา และสิ่งดีทั้งหลายสังเกตเห็น พวกเขาจะคุ้มครอง นำทาง และช่วยให้ชีวิตของเราไม่ตกต่ำ ยิ่งเราฝึกสติ ฝึกสมาธิ ยิ่งเรามีสติอยู่กับปัจจุบัน เราจะเริ่มเห็นคุณค่าของชีวิต เห็นความจริงของสิ่งที่เกิดขึ้น และไม่ถูกความทุกข์ ความผิดหวัง หรือความเสียใจครอบงำ เราจะเริ่มใช้ชีวิตอย่างมีสติ ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ และทุกการกระทำของเราจะเต็มไปด้วยความเมตตา ความกรุณา และความบริสุทธิ์ใจ นี่คือคุณค่าของธรรมะ นี่คือสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของเรามีความสุขจริงๆ และหากเราทำได้อย่างต่อเนื่อง ทุกเช้าทุกเย็น แม้เพียงไม่กี่นาที เราจะเริ่มสังเกตได้ว่า ชีวิตเรามีความสงบ มีความสุข มีความเจริญ และไม่มีวันตกต่ำ สิ่งที่เคยกังวลจะค่อยๆ จางหาย ความทุกข์จะลดลง และความดีที่เราทำด้วยใจบริสุทธิ์ จะกลับมาส่งผลให้เรามีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข ความสงบ และอิสระจากความทุกข์ ดังนั้น ขอเชิญทุกท่าน ตั้งใจฟังธรรม ฝึกใจให้สงบ ทำความดีอย่างต่อเนื่อง แม้เพียงอยู่บ้าน แม้เพียงทำใจให้สงบ ทุกอย่างจะกลายเป็นบุญกุศล เทวดาจะคุ้มครอง และชีวิตของท่านจะไม่ตกต่ำ มีแต่ความสุข ความสงบ และความเจริญ ทุกๆวันเมื่อเราตื่นขึ้นมา เรามีโอกาสใหม่ในการสร้างบุญ แม้จะเป็นสิ่งเล็กๆ เช่น การนั่งสงบ การระลึกถึงคุณความดีของตนเองและผู้อื่น การภาวนา หรือฟังธรรม สิ่งเหล่านี้ล้วนสร้างบุญกุศลอย่างยิ่งใหญ่ เพราะพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า บุญที่เกิดจากใจที่บริสุทธิ์ ย่อมมีอานิสงส์มากกว่า สิ่งที่เกิดจากความโลภ ความโกรธ หรือความหลง แม้จะใหญ่โตเพียงใด ก็ไม่เทียบเท่าการฝึกใจให้สงบ และมีเมตตา ลองสังเกตตัวเองว่าเมื่อใจเราสงบ เราจะคิดเรื่องราวต่างๆ อย่างรอบคอบ จะไม่ถูกความโกรธ ความอิจฉา หรือความหลงครอบงำ และเราจะเริ่มเห็นความจริงของชีวิต ว่าทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้นแล้วดับไป ไม่มีอะไรจีรัง ไม่มีอะไรยึดติด การมีสติอยู่กับปัจจุบันทำให้เราสามารถรับมือกับปัญหา ความทุกข์ หรืออุปสรรคได้อย่างมั่นคง และการทำเช่นนี้ทุกวัน จะช่วยสร้างชีวิตที่มั่นคง ไม่หวั่นไหว และเต็มไปด้วยความสงบ
แม้เราอยู่บ้าน แม้ไม่ได้ออกไปทำบุญไกล การฟังธรรม การตั้งใจทำความดี การฝึกใจให้มีเมตตา ความกรุณา และความอดทน เป็นการสร้างบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ และยิ่งทำอย่างต่อเนื่อง บุญนั้นจะเพิ่มพูน เปรียบเสมือนน้ำที่ค่อยๆ ไหลลงสู่แม่น้ำใหญ่ จนเต็มแม่น้ำ และน้ำก็จะเอ่อล้น ส่งผลให้ชีวิตเราเต็มไปด้วยความสุข ความสงบ และความเจริญ การสร้างบุญด้วยใจนี้ไม่ต้องมีเครื่องมือ ไม่ต้องมีสถานที่พิเศษ เพียงจิตใจของเราบริสุทธิ์ ตั้งใจฟังธรรม ระลึกถึงสิ่งดี และทำความดี สิ่งเหล่านี้ล้วนมีอานิสงส์สูง ทำให้เทวดาและสิ่งดีทั้งหลายคุ้มครอง นำทางชีวิตของเราให้ปลอดภัย และช่วยให้เราผ่านอุปสรรคไปได้อย่างราบรื่น เมื่อเราฝึกใจให้สงบ เราจะเริ่มเห็นความสุขในสิ่งเล็กๆ ความสุขที่เกิดจากความเมตตา การให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน การให้อภัย การเห็นอกเห็นใจผู้อื่น สิ่งเหล่านี้คือความสุขแท้จริง ไม่ต้องพึ่งพาสิ่งภายนอก และยิ่งเราฝึกบ่อยครั้ง ทุกเช้า ทุกเย็น ทุกวัน เราจะพบว่าชีวิตเต็มไปด้วยความสงบ ความมั่นคง และความสุขที่ยั่งยืน และเมื่อเราทำเช่นนี้ไปนานวัน เราจะสังเกตได้ว่า จิตใจเราไม่ถูกความทุกข์รบกวนง่ายๆ ความคิดฟุ้งซ่านลดลง เราไม่หวั่นไหวตามเหตุการณ์ภายนอก และทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเรา แม้จะไม่สมบูรณ์ ก็ทำให้เราเรียนรู้ เติบโต และเข้าใจความจริงของชีวิต นี่คือพลังของธรรมะ และพลังของบุญที่เกิดจากใจบริสุทธิ์ ดังนั้น ขอให้ทุกท่านตั้งใจฟังธรรม เจริญสติ และทำความดีอย่างต่อเนื่อง แม้เพียงอยู่บ้าน แม้เพียงนั่งสงบสักไม่กี่นาที สิ่งเหล่านี้ล้วนสร้างบุญกุศล เทวดาจะคุ้มครอง และชีวิตของท่านจะไม่ตกต่ำ มีแต่ความสุข ความสงบ และความเจริญ ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีจิตใจสงบ และเต็มไปด้วยบุญกุศลในทุกๆวัน เมื่อเราเริ่มฝึกจิตใจให้สงบ เราจะสังเกตได้ว่า ทุกสิ่งรอบตัวเราเริ่มมีความหมายมากขึ้น แม้เพียงเสียงลม แสงแดด หรือเสียงนกร้อง ก็ทำให้ใจเราสงบ และเกิดความสุข นี่คือผลของการฝึกสติ การฟังธรรม และการตั้งใจเจริญจิต เราจะเริ่มเห็นความจริงของชีวิต ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก แต่เกิดจากใจของเรา เมื่อใจเราสงบ มีเมตตา มีกรุณา เราจะสามารถเผชิญกับทุกเรื่องราวในชีวิตได้อย่างมั่นคง บางครั้ง คนเรามักวิตกกังวล คิดถึงอดีต หรือกลัวอนาคต สิ่งเหล่านี้ทำให้จิตใจฟุ้งซ่านและทุกข์มากขึ้น แต่ถ้าเราหยุด ตั้งสติ ฟังธรรม และกลับมาที่ปัจจุบัน เราจะพบว่าทุกอย่างไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด ความทุกข์เกิดจากความไม่รู้ ความไม่เข้าใจ และความยึดติด การฝึกสติ ฝึกใจ จะช่วยให้เราเห็นความจริง และทำให้ความทุกข์ค่อยๆ ลดลง
การทำความดี แม้เป็นเรื่องเล็กๆ เช่น การตั้งใจคิดดี พูดดี และทำดี ก็เป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ เพราะจิตใจเราบริสุทธิ์ สิ่งที่เราทำด้วยใจที่ดี แม้จะไม่ปรากฏต่อผู้อื่น ก็จะส่งผลให้ชีวิตเราสงบ มีความสุข และได้รับการคุ้มครองจากสิ่งดีทั้งหลาย เทวดาและพลังแห่งความดีจะคุ้มครอง และนำทางชีวิตเราให้ปลอดภัย เมื่อเราฝึกใจให้สงบ เราจะเริ่มเห็นว่า ความสุขไม่จำเป็นต้องใหญ่โต ไม่จำเป็นต้องได้รับสิ่งภายนอก แต่เกิดจากความสงบภายใน การให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน การให้อภัย การเห็นอกเห็นใจผู้อื่น และการรักษาจิตใจให้บริสุทธิ์ สิ่งเหล่านี้คือความสุขแท้จริง และเป็นบุญกุศลที่ไม่มีวันสูญ และยิ่งเราทำอย่างต่อเนื่อง ทุกเช้า ทุกเย็น ทุกวัน แม้เพียงไม่กี่นาที ชีวิตเราจะเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน เราจะมีความสุข ความสงบ และความเจริญ ความคิดฟุ้งซ่านจะลดลง ความทุกข์จะค่อยๆจาง และทุกการกระทำของเราจะเต็มไปด้วยความเมตตา ความกรุณา และความบริสุทธิ์ใจ นี่คือผลของธรรมะ และอานุภาพของบุญกุศล
ดังนั้น ขอให้ทุกท่านตั้งใจฟังธรรม เจริญสติ และทำความดีอย่างต่อเนื่อง แม้เพียงอยู่บ้าน แม้เพียงนั่งสงบสักไม่กี่นาที สิ่งเหล่านี้ล้วนสร้างบุญกุศล เทวดาจะคุ้มครอง และชีวิตของท่านจะไม่ตกต่ำ มีแต่ความสุข ความสงบ และความเจริญ ขอให้ทุกท่านมีจิตใจสงบ เต็มไปด้วยบุญกุศล และชีวิตเปี่ยมไปด้วยความสุขในทุกๆวัน การอยู่บ้านก็สามารถสร้างบุญกุศลได้อย่างยิ่งใหญ่ แม้ไม่ต้องออกไปไหนไกล เพียงแค่ตั้งใจฟังธรรม เจริญสติ และทำความดี ใจเราจะสงบ ความทุกข์ค่อยๆ ลดลง และความสุขแท้จริงจะเกิดขึ้นภายใน ทุกการกระทำที่บริสุทธิ์ ทุกความคิดดี และทุกคำพูดดี ล้วนสร้างบุญกุศล ทำให้เทวดาคุ้มครอง นำทางชีวิตให้มั่นคง และไม่มีวันตกต่ำ ขอให้ทุกท่านตั้งใจฟังธรรมทุกเช้า ทุกเย็น แม้เพียงไม่กี่นาที ให้จิตใจสงบ มีสติ มีสมาธิ และเปี่ยมด้วยความเมตตา ความกรุณา ความอดทน และความบริสุทธิ์ การทำเช่นนี้ทุกวันจะทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยความสุข ความสงบ และความเจริญ ทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นจะถูกมองด้วยปัญญา ทุกอุปสรรคจะถูกแก้ไขด้วยสติ และทุกความทุกข์จะค่อยๆ จางลง สุดท้ายนี้ ขออำนวยพรให้ทุกท่าน จงมีชีวิตที่สงบ จงมีจิตใจที่เข้มแข็ง จงเต็มไปด้วยบุญกุศล และจงมีความสุขในทุกวัน ขอให้เทวดา สิ่งดีทั้งหลาย คุ้มครองชีวิตท่านให้ปลอดภัย มีความเจริญ และไม่มีวันตกต่ำ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสงบ และพบกับความดีงามในชีวิตตลอดไปครับ